สาวม้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยนะคะ
One hand Desperado is in front now and the two go play and so far back. It is the Black Pearl who has the second now who tries to get back into the winner's circle. Black Pearl's in front here is Louisiana and Xiao is also next by a flying clever for the second up Louisiana. Two top places on the straight here. Black Pearl in front. Black Pearl wins. Black Pearl in front of Louisiana to take flying treble. One hang in front of Xiao Shinhua, followed Hung Landa in front of the two go play. That's the Manta and Suka was the last one home.
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเมื่อกี้นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเรานะคะโอ้โหจะเชิญเขามาเลยดีกว่าไหม
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะ ให้กับอัศวกรีฑาลัยและสาวม้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เมื่อกี้นี้ตื่นเต้นมากเลยเจอคอก UK มานะครับ มีพี่นิกบางมงคลมาด้วยเมื่อกี้ อันนี้ <coughs> ขออนุญาตนะครับเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มสาวม้านะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Uma Musume นะแปลงม้าแข่งในชีวิตจริง นี่ตัวนี้ครับ แบ็คเพิร์น เหมือนจะมีคอสเพลเยอร์มาด้วยใช่ไหมครับสองสามท่านอ่ะมีแบ็คเพิร์นเสี่ยโชเหนือใช่ไหมอยู่ในงานด้วย น่าจะอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ได้อันนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต present หน่อย ญี่ปุ่นมีม้าแข่งที่เป็นสาวน้อยโมเอะแล้ว แล้วทำไมประเทศไทยเราจะมีบ้างไม่ได้ครับ ตอนนี้ สาวม้าเราก็เลยจะมีอย่างนี้นะ ขออนุญาตขึ้น ภาพโปรโมทสาวม้าหน้ายักษ์หน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือตัวละครนะครับ เป็น character design กดเล่นไปเรื่อยๆก็ได้ครับ อันนี้โกโก้เลิฟ อันนี้เป็นม้าแข่งจริงทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมีฉาย 6 ตอนภายในปี 2569 นี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้นะ สาวม้าหน้ายักษ์เอาตัวละครม้าแข่งไทยจริงเนี่ยมาแปลงเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ เปิดเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่หลุยเซียนาคอนโดมิเนียม ไปได้เลยครับ อันนี้ซีดานไปได้อีก ไปได้อีก ซูก้า ซูก้านี่เป็นม้าโบราณหน่อย ไปเลยครับ ไปได้เลย หมดแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู character design เล่นๆนะจริงๆอ่ะวันเนี้ยผมแอบใบ้ให้ว่าคนที่วาด character design เข้ามาในงานนี้ด้วยนะครับทุกท่านน่าจะเคยเห็นมาบ้างนะเปิดไล่ไปเลยครับเปิดไล่เรื่อยๆเลย มันคือตัวนี้แหละเป็นม้าไทยนี่ standee อยู่นี่ <laughs> นี่ คุณหลิงเสโชเหนือเดี๋ยวน่าจะมีอยู่ในนี้บ้างนะไปเสโซเพิ่งชนะเมื่อวานนะครับอันนี้แชมป์สลังงอครับไปเรื่อยๆ มิสเตอร์เดย์แชมป์คิงครับใครได้ไปดูบ้าง ใช่ไหม เก่งใช่ ใช่ <laughs> คนหลายคนน่าจะชอบจู่ๆก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บแซงขึ้นไปเลยผมชอบมาก คอนโด <laughs> ขอบคุณครับไปเรื่องขอเสียงโชว์เหนือหน่อยน่าจะมีนะ วันเพลงแชมป์ควีนครับปีที่แล้วนี่ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ใครเจอน้องเขาก็ถ่ายได้นะครับนี่อยู่นี่เลย ครับ ขออนุญาตโปรโมทอีกเรื่องหนึ่ง ขอเป็นไฟล์ แฟน อะไรนะสาวม้า art ม้า contest นี่นะครับในเพจกิจกรรมของสาวม้าเนี่ยเรา อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมสนุกกันมาวาดม้าตัวที่ชอบนะครับเป็น2สัปดาห์นะครับ2สัปดาห์ต่อ1ครั้งมีรางวัลด้วยไม่ต่ำกว่า250แน่นอนตอนนี้ยอดนี้750 บาทแล้วอันนี้ทุกคนเขาก็ส่งกันมาเรื่อยๆเนี่ยแหละนี่ลูกแก้ว ลุยเซียน่าอย่างเงี้ยครับ ดูดีเนาะอยากให้ทุกคนที่มีความสามารถในการวาดรูปช่วยกันเข้ามาทำผลักดันวงการม้าไทยในรูปแบบ pop culture นะครับญี่ปุ่นมีได้เราก็มีได้เหมือนกันนะเป็นแรงบันดาลใจอย่าลืมนะครับนี่เดี๋ยวประกาศผลวันที่ 25 มกราคมนี้แล้วสำหรับอาทิตย์นี้ไม่ทันไม่เป็นไรอาทิตย์ถัดไปเราก็มีนะครับ มาร่วมกันเนาะมาร่วมกันวาดได้เดี๋ยว search ได้เลยนะครับแฟนเพจสาวม้านะขอบพระคุณครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอัศวกรีฑาลัยนะ
ก็สวัสดีนะครับ อันนี้ผมทัศน์จริงๆแล้วเป็นแอดมินของเพจทำเพลงสาวม้าชื่อวงคัพออฟทีนะครับ เพียงแต่ว่าคุณไกรที่เป็นเจ้าของอัศวกรีฑาลัยเนี่ยเขาติดเรียนอยู่ที่อังกฤษมาไม่ได้ก็เลยรับฝากมาแทนนะครับอัศวกรีฑาลัยเนี่ยเริ่มต้นจากการที่เขาเป็นเพจของกีฬาม้าแข่งก่อน โดยจะเป็น จะถ่ายทอดสด กีฬาม้าแข่งของไทยเนี่ยเราพากย์สดเป็นภาษาญี่ปุ่น ให้กับผู้ชมชาวญี่ปุ่นฟัง ปัจจุบันยอดผู้ชม ผ่านทางไลฟ์สดจะอยู่ประมาณ 2,000 คนนะครับ ถ้าพูดถึงสาวม้าของเราเนี่ยเราจะเป็นแนวสาวม้าในอดีตสาวม้าในตำนานเช่นตัวที่เราให้น้องอลิสขึ้นคอร์สไปคราวก่อนชื่อน้องดัมมานาเป็นม้าไทยในตำนานที่แทบไม่เคยแพ้เลยในชีวิตเป็นม้าจิ๋วตัวกระเปี๊ยก ประมาณทามามกคอร์สเลยม้าตัวจริงสูงแค่นี้เอง140 เซน ครับ ที่มาร่วมงานคราวนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมมานำเสนออันหนึ่งคือเรากำลังจะนำเข้าม้าจากญี่ปุ่นมาชื่อน้องคาซามาสึโนะไลโอ เป็นลูกชายโดยตรงของคาสโตนไลโอน้องแมวที่ชอบร้องเนโกะเนโกะเนโกะนั่นแหละครับ ซึ่งเอาจริงๆคือน้องเป็นม้าสาย sprint แบบสุดขั้วเนื่องจากว่าพ่อคือคาสโตนไลโอ ม้าที่เร็วที่สุดในปัจจุบันในสาย sprint คุณตาคือมหาเทพบาคุชินโอ แล้วก็คุณทวดคือไทกิชัตเทิลว่าง่ายคือ3ชั้นของสายเลือดทับกันมาในสายแม่เนี่ยรวมถึงฝั่งพ่อเนี่ยเป็นม้าสาย sprint ซึ่งสำคัญตรงไหน ม้าสาย sprint เนี่ยจะวิ่งในระยะทางประมาณไม่เกิน 1,500 เมตรและสนามไทยเราเนี่ยวิ่งอยู่ในระยะนั้นพอดี ม้ากลุ่มนี้ในญี่ปุ่นไม่ป๊อปแล้วเนื่องจากว่าระยะการแข่งของม้าญี่ปุ่นเนี่ยจะอยู่ระยะกลางไกลว่าง่ายคือเป็นกลุ่มม้าตก meta นะครับแต่บังเอิญ meta ไทยเราเนี่ยเป็น meta นี้พอดีเป๊ะก็เลยจะนำเข้ามาเพราะต้องการช่วยเหลือชีวิตน้องครับ หากเราไม่นำเข้าชะตาความของน้องคือโดนตอนครับ เราก็เลยขอช่วยความเป็นชายของน้องเอาไว้ ให้รอดแล้วมาอยู่เมืองไทยเหตุผลที่ให้มาอยู่เมืองไทยเพราะว่าหนึ่ง เราเล็งเห็นว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลของไทยเนี่ยจะ save ลงได้เนี่ยอย่างน้อยเกิน 60% แล้วก็สองก็คือจะมีความสำคัญคือเราอยากจะสร้างความสัมพันธ์ของญี่ปุ่นไทยเพราะว่าเดี๋ยวล่าสุดจะเริ่มมี ผู้สนใจลงทุนของทางญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาในวงการม้าไทยแล้วเป็นสปอนเซอร์งานแข่งต่างๆของทางไทยเราด้วยนะครับ ม้าไทยเราจริงๆได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นนะครับตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ตอนนี้กำลังฮิตมากในญี่ปุ่นคือลุงแก้วของคอกลุงรังสีนะครับมีคนสนใจกันเยอะมากๆเลยช่วงคิงคัพนี่ถึงกับเสียงโห่ดังลั่นไลเลยล่ะว่าโอ้ยพลาดซะแล้วพลาดซะแล้วตอนที่ออกตัวเศร้าเหมือนกันอ๋อผมติดลุงแก้วครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณวันนี้ที่ได้มีโอกาสเข้ามานำเสนอนะครับใครสนใจข้อมูลกับน้องคาซามาสึไลโอเรามีทางหนังสือพิมพ์ที่มีข้อมูลของน้องรวมถึงสินค้าของน้องจำหน่ายอยู่ที่บูธเชิญแวะได้ที่ บูธ VT นะครับ VT นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณทุกคนมากเลยครับม้าญี่ปุ่นก็มีม้าไทยก็มีนะนี่อยู่ข้างหลังเลยโซนบีหันกลับไปมองนู่นตรงนู่นนะครับเดินไปเล่นได้นะนี่ที่มันมีม้าดำๆอยู่เยอะแยะนะครับ มีของให้เล่นด้วยนะเยอะแยะเลยแค่ม้าไปตีตูดได้อย่างนี้ <laughs> ขอบพระคุณครับ